สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ เสาร์วันที่ 11ครับ สำหรับมื้อนี้ ส พาโชคก็มาอยู่บ้านเฮียวัสดุก่อสร้างครับ ก็สิมาคุยกับเรามาถามเรามาสัมภาษณ์เราเบิ่งว่าเราฝันดีบ่ครับ ก็พอดีเราก็อยู่นี่พอดีครับท่านผู้ชมครับก็พี่น้องก็ลอง ตาม ส พาโชคมาครับมาเกาะติดสถานการณ์แล้วไปคุยกับเราเบิ่งว่าเพิ่นฝันดีบ่ครับ ตาม ส พาโชคมาครับ
รวมนี่หมด ป่านนี้ขับรถคันนี้ไปเห็นปะ ขับไปปุ๊บมันจอดไว้บ่ดับเคียงตอนมันจะออกตัว82 28นะ
อืม อืม
กลับมาปุ๊บน้ำมันเคียงสาดออกหมดว่าซั่นออกจากเคียงหมดเลยน้ำมันเคียงเพื่อนเคียงแดงครึ่งเพื่อนอ่อนลืมดับเคียงว่าซั่น
อืม เออ
ก็ท่านบ่กล้าเลขเคียงมัน282โป๊ะเลยแต่มันเมานี่ช่วงนั้นนี่ถือ
ถือคักก็ถือคัก
เพิ่น อามก้นดังมันนะ จะไปเอาเราเพิ่นกัน
เออไปไป
ฝันดีกัน
บ่ได้ นั่นดอกพันว่าเขา16มาขายให้
เยี่ยม16
เขา M16 มาขายให้ที่เอาบ่บาทให้เจ้าของ
16 19 มันตัวเดียว
เอาอยู่นี่นะ
ห่วย
นั่นโอ้ได้เอามันสิแม่นอยู่บ่
ตำรวจมาจับปืนแล่นก็ป้ามันแล้ว
อืม
แต่ว่าอยู่ดอนปูเพิ่นว่า ผู้ใดเอาไม้เอาของกูไปเอาขึ้นมาไว้เด้อว่าซั่น
อืม
คนก็คอยทยอยเอาขึ้นมากวางไว้เท่านั้น ปันน่ะ
ไม่
อืม
จักไม้จักอีหยังนี่ของเพิ่นนี่ล่ะ
ผู้ใดเอาไม้เอาของกูไปเอาขึ้นมาไว้เด้อว่าติ ปู่ว่าน่ะ
อันในความฝันในความฝัน
โอ้ในความฝัน
เทิงอันยายหูยายหูอันนี้
มันอีหยังเนาะ
โอ้
ถ้าเขาเจ้าเว้าได้นี่มันข่อยเว้า
เพิ่นฝัน
เออเว้า
เพิ่นมาสอนต้องฟัง
ความฝัน
เออ
เราฝัน
ต้องฝันแต่ว่าปู
โอ้ย
เราไปเมืองลาวไปเย็นน่ะ
ไม่ฝัน
ไม่ฝันไปแล้ว ที่แรกไปอยู่ในวัด
อืม
อืม
วันนี้มันเป็นยังไงวะแค่กันเขาเมืองลาวนะความเป็นน้ำโขงไปไหมก็ถือว่าเป็นเมืองลาว
อืม โอ
โอ้คิด้ว่าคือยังไปขามโค้งนี่ติ
เป็นคือจังข้ามโขงยังมีแม่น้ำเป็นงัวเป็นกล้วยเป็นม้าเป็นช้างเป็น
อืม
สนมเสนาอามาตย์เต็มไปนะ
อืม
นั่นแหละคือเห็นไป จังว่าเขาก็เห็นมาอย่างนี้เขาก็ซื่อๆอยู่
อืมอืม
พอเขาลงไปยังไงเขาเฮี้ยนหลังคนนั้นคือเพิ่นวางแล้วนะ
อืม
ที่จังว่ามีเฮียนนี่บ่
คือยังว่ามีเฮี้ยนเป็นวางๆนะก็ลงไป
อืม
เขาเสียไปที่เขาไม่ได้ไปเสียปืน
อืม
เออก็ยังสั่น
ความฝัน
โอ้ก็เจ้าเป็นผู้อยู่นำเพิ่นเนาะ
ล่ะเนาะก็เชื่อ ฝันไผฝันมันล่ะเนาะมั่นใจฝันไผฝันมันล่ะเนาะ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งเราอยู่
ใครอยู่เพิ่นบ่บอกว่า 628แต่เพิ่น
นำเพิ่นมาตลอด
เรา
โอ้ย
ว่า285
ฝันคือฝันแม่นพุ่นเนาะ
เราปฏิบัติประตักเจ้าก็เว้าสู่ข่อยฟังอยู่ข่อยหังบ่ได้ซื้อ
อ๋อเว้าอยู่บอกพันกัน
นี่
บ่ซื้อเนาะ
อืม
อันเมื่อนั้นข่อยบ่ได้ขึ้นมานี่ซะคันข่อยขึ้นมานี่คักเด่น
เว้าเรื่อง 285
เมื่อรุ่นมาอีกกะ มาเว้าอีกเมื่อรุ่นมาอีกกะฝันว่า
บ่
ได้ขี่รถไปส่งของนนสว่าง
อ
ไปจือดไว้
ม
รถ เอาคือบ่ดับเครื่องเอาเปล่าไปว่าคุยกับแขกกลับขึ้นมาโอ้ยน้ำมันเครื่องแตกออกมาแล้วมันรถมันฮ้อนว่าซั่น
เออ
ออกจากเครื่องมัดน้ำมันว่าซั่นแดงจริงๆอยู่ซั่น เลขเครื่องมัน282 ก็ออกดีแท้อีเดีย้
โอ
ก็เลยเอาสมุดคู่มือขึ้นมาเมืองเอา282ก็เลยซื้อไว้เท่านั้นหนึ่ง
อืม
มันก็สิดวงมันสั่น
โอ้เตะ ไปเมียนนั่น285หลายบ่
เมียน285หลาย
มันบัง
อืม
กับ
สามตัวเด้
อัน เลขแรงมันหลายแต่ว่าเพิ่นบอกเลขเคียงแต่เด้มันออกจากเคียงนี่มันเคียง
เออน้ำมันไหลออก
เออ
แต่ว่าบ่ซื้อเลขแรงเลข
จากเครื่องติ
โอ
115หลาย้กับ 11หลาย
ซื้อ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่เจ้าของเงินงูซื้อ
รถ 115แรงก็เลยซื้อ115 สม
อืม
115หลาย แต่ว่ามันเคียงมันออกจากเคียงมันบ้านมันออกหมด
<laughs> เออ
อืม
เนี่ยมันน่าที่ว่าเอาเลขเคียงหมดแล้วเนาะ
อืม
อืม
กันคือสกอนนี่ครับโปะอยู่
เจ้าสู้ข่อยฟังอยู่ข่อยยังเกิดพอโอ้ยเป็นเลขออกมาข่อยคิดว่า285เสียปนนี่ <laughs> บาดนี้ว่า
ว่าขันเมาคนก็ถือคือเขา
อืม
โอ้ยคนก็ถึกหลายเนาะ
เพราะว่ามันเหล็ก นั่นนะ
คนแฮงบอกข่อย
ก็คือ 2882
คนแฮงบอกข่อยมาถามอยู่ไปถามเฮียเราแน่เราฝันบ่เราฝันบ่เพิ่นว่าแต่โอ้ยเราบ่ฝันบ่ฝันวันมื้อ
2552
มันตั้งแต่ก่อนไอ้ตั้งเลขออกเลย
สิออก
งวด
บ่กี่มื้อเนาะเจ้าฝันก็ได้ข่อยก็เลย
อ๋อแล้วมันต้องงวดเลยมันต้องงวดเลย
โอ้มันฝันต่องวดเลยเห็นบ่ตอน
เออ บัดนี้ บัดนี้มันก็ลืมตัวมันโดดไหลาย
ต้องงวดเลยมันพันมานั่งอยู่
อืม
อืม
ช่วงนั้นก็มาถามเราอยู่ช่วงนั้น ต่องวดมาบัดเราว่าบ่ทันฝันบ่ทันฝันเกี่ยวกับรถบัดได้แท้มันฝันอยู่
ก็ว่าอยู่ว่าสู้ให้นี่ผู้หญิงมาเว้าว่า
โอ้อันนั้น59
285เอาสู่ฟังอยู่ว่า
เว้าให้ฟังอยู่ติ
เคยฝันว่าน้ำมันท่วมลุยขายของ
อืม
อืม
ขั้นมาซ่อมรถคันแนวเอารถคันนั้นไปซ่อมรถคันแดงในเฮียน
เออ
รถมอเตอร์ไซค์ นั่นซ่อมมันพันซ่อมมาหั่น
เออ
เอาเท่าไหร่ว่าเอา2,500ว่าหั่นอุ้ยแพงโพดเอา2,000ต่อไปในวางสิ
อืม
อาจารย์ขอ285ซะว่าซั่นมันวางสิก็ถือว่าซื้อ้
เออโอ
โอ้
285ว่าซื้อน้ำตุนใหม่100คูณ100ซื้อ3หม่องละ100คูณ100 285เนาะ
อืม ตัด อัด
582กับ528
เดี๋ยว
ซื้อไว้นี่
อืม
บัตรออก628โอ้ยแต้มเดียวเลยถือ 3ตัว
<laughs> โอ้เนาะ
แต่ว่า2ตัวมันโปะอยู่
ลองออก528เพิ่งแต่เมื่อกี้
น้องออก528แล้วแม่ได้ยื่นแหละแสน2แสน3แสนเนาะ
เออ โอ้ยเนาะนี่จะมัน
คนมาซื้อนี่คือขึ้นแต้มนึงนะ
อืมอืม
อืม
อีหลีมันเห็นคนมาซื้อย่างขึ้นมาตาหัน
อื
อืม
ม
คนมาซื้อมันขึ้นแต้มมึงดิคนตีบอกว่าค้นมาซื้อเนี่ยอันผีมาซื้อมันสิเป็นจังนึงอยู่
เออ โอ แม่นแม่น
อืม
นี่เป็นตัวคนมาซื้อ
บัดนี้มาเว้าเรื่อง M16 หรือบัดนี้เฮา M16
M16 ฝันเมื่อใด M16 น่ะ
มันต้องวันมันเห็นนะ
โอ้อ้าวคันฝันต่องวดแม่นโลดีเจ้าน่ะ
เนี่ยต่องวดคือเก่าต้น
จังไหนเขาเอา M16 มาให้คือว่าเขายิงคือจังไหนก็ดี
เขาเอามาให้ขายให้
เขาปืน M16 มาขายให้
ขายคุยกันเนี่ยอยู่แล้ว ตำรวจมาเลยว่ากันยานตำรวจถือปืนโจรแล่นนี้
โอ้โห
ตำรวจว่าไม่ต้องย่านดอกไม่ต้องย่านดอกนั่นมาคุยกันดีๆแล้วว่าซั่น
เออ
อืม
ก็มีตอนนั้นเดี๋ยวคุยกันดีๆแล้ว
อืมได้แล่นหนีอยู่
อืม
แต่ว่าได้ซื้อไว้อยู่
อืม
ในแลนหนีแต่ว่าปืนนั้นอยู่น้ำเจ้าของ
ก็นี่ก็ว่าแต่กำลังจีคือวังหนึ่งวังหนึ่งเห็นโอ้คือมากคักอยู่
อืม
285นะ
ครับ
ซื้อว่าสั่นอันนี้ซื้อๆอยู่ไม่ต้องซื้อดิ
<laughs>
แต่ว่า M16 นี่บ่ทันได้ซื้อแม่นบ่
อืม
แต่ว่าแต่ในฝันนั่นปืนได้ซื้อแล้วมันออกไป
อืม ตกลงกันเอากันอยู่
โอ้ตกลงเอาได้จ่ายเงินได้ซื้อปืนไว้แต่
อืม
อืม
ว่าบัดนี้บัดแล่นหนีได้หอบปืนนำบ่นี่
คือเสียงไว้ปากไว้
โอ
อืม้
ว่าตำรวจมา
ได้เอาปืนไปนำความหมาย
เอาปืนไปเสี่ยงไว้ป่าก็กล้วยคือเอาโยนน่ะไป
อืมอืม
ยุสุกวนฝันว่าอะไรยิ่งปืนจุด38เหมือนกัน
ซื้อแล้ว
เขาท่ายุสุกวนกันนะเห็นมันออก8338ดู
อืม โอ้นั่นติ
อืม
เอ้างวดนี้ซื้อปืน M16 มันก็เขาล็อกอยู่เด้หั่น
แม่น
16เนาะ
16 19 16
อืม เลขนี่มันสิมา16 17 19ไปจังซี่เด้ หรือ 61ไปจังซี่นี่มีโอกาสได้61เลขดังเขาเด้61นี่
นี่
เนี่ยมันก็ลงต่อกันหรือเอาตัว
61 16 61 เออ
ตก
มี
เลขดัง
11 กับ
เด้
เข้ามา
16 มันตัวเดียวกัน
61นั่น
ก็จังว่ามันฝันเกี่ยวไปจังซั่นหลายจังว่ามัน
167หมู่นั่น
อืม
167วันนี้อาจสิมา761ไปจังซั่นเด้บาดนี้เนาะมันเป็นไปได้หมดเด้หั่น
โอ้ยเปลี่ยนไปได้เบิ่นละอันใดก็ได้
โอ้แต่ว่ามันไปเข้าเลขดังเขาเด้นี่เลข61นี่
61
16กับ61นั่นว่าล่ะ
เออ 16กับ 61เลขตัวเดียวกันเนาะ16กับ61เลขตัว
อืม เออ
โอ้ก็เลขตัวเดียวเนาะ
เดียวกันนี่แต่ว่าคนละแต้ม
คนละแต้มมาซื้อ
อืม
เลขกลับกันซื่อๆนะ
เลขกลับกันซื้อ
เลขตัวเดียวกัน
10คันคนซื้อ16คนก็ซื้อ61คือเก่าแม่นบ่
เออแม่นแล้ว
พี่ซื้อ2882นี่แหล้ว
เออ
252ไปสิ
ก็ยังถือเป๊ะรถที่ 28แต่มันออก3ตัวนี่สิรับเท่าไหร่บาทนี้ที่
อืม
เบิ่งจืดบ่
แน่นอนแน่นอนนี่ วันนี้แหล้ววันนี้ก็ได้ บ่เกี่ยวกับรถจะขั้นตัวว่าฝันเกี่ยวกับรถจะขั้นตัววันนี้
ว่าหันปันเกี่ยว เดี๋ยว ปัน285นะต่อมาก็ว่าฝันเกี่ยวว่า รถฮ้อนนี่ล่ะตอนนั้น
อืม
ถ้าว่าสัญญาณบ่ซื้ออีกซับอีก2882
อืม โอ้เสียดายเนาะ
คันท้ายคลิปช่วงนั้น
โอ้พี่น้องถึงน้ำลายนะ
อือซ่า ถืออือซ่า
เออซานนะ มันก็ ฝันว่าฝันเกี่ยวกับรถบ่ฝันว่าช่วงมาฝันบ่ได้ เว้าเรื่องฝันกันบัดนี้ <laughs> ไม่จะคุยแนวอื่นกัน แต่ว่าได้ว่าโอ้ยเราว่าฝันเราก็สนุกบอกพี่น้องก็ได้
บัดนี้ว่าเพื่อนว่ามักตัวใดบ่บัดนี้เฒ่าแก่
บ่ทันมาตัวใดเด้
ฝันเกี่ยวกับ M16 นี่มักบ่มักเลข
ก็ซื่อๆอยู่
M16 บ่
บ่ทันได้ว่าซื้อมันซื่อๆอยู่
ยังบ่ได้ว่า
มันยังหลายมื้อติ
หลายมื้ออยู่ นั่นแหละ
แต่ว่าเป็นเลขน่าสนอยู่เด้เนาะ M16 ก็ได้
มันมัก ก็เลขที่ออกตัวเก่าอีกตัวประจักษ์
ตัวเก่านี่หมายก็ว่าจังได
อันนี้ รับฝันเห็นทั้งหมดเฮ็ดงานหมู่เก่าอยู่
โอ้อาจจะมีตัวเก่าติดตัวใดตัวหนึ่ง
อาจสิมีตัวเก่า446ไปจังซั่น
โอ้นั่น
เพราะว่า
446นี่
เห็นผู้หญิงนั่งอยู่สองคนผู้ชายนั่งอยู่
เออ
ผู้หนึ่ง
ตัวเก่า 446
อยู่สูงพร้อม
อยู่สูงอยู่สูงก็สิเป็นบนไปซั่นเท่านั้น
โอ้ย่านออก446อยู่ติ
ซื้อแล้ว46แต่ว่า64เขาบ่ขายให้ คือแต่โดนแล้วถ้าฝันอยู่
โอ้
อันนั้น
ฝันแต่หึงนี่6446
เรื่องไหนเหนือ
โอ้อ้าว มันสิแม่นซะบ่
มันแนวทางเล่นเนี่ยได้แนวทางเล่น
ครับ
6446ครับ
446ว่าติเอ้ามีโอกาส
มีโอกาสมีโอกาสพี่น้องเอ้ย
เนาะ เอาจังไดก็ขอบคุณเฒ่าแก่หลายๆสำหรับแนวทางที่
ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ก็ได้เล็กๆน้อยๆก็ดีพี่น้องรออยู่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้บ่เป็นหยัง พี่น้อง FC เพิ่นรออยู่ นะครับเอาก็จังซี่ล่ะครับตัวเลขที่เพิ่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เป็นแนวทางก็มี M16 พ่อแม่พี่น้อง M16 แล้วก็มี 446
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเลขแนวทางที่เฮียฟันแม่นเสี่ยฟันแม่นหรือเสี่ยวัสดุก่อสร้างเพิ่นฝันก็ได้ครับเพิ่นให้แนวทางว่า446กับ M16 นี่แหละครับ กับพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับถ้า ถูกใจหรือถูกเป็นเลขในใจพี่น้องก็จังเอาไปลงทุนครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามารับชมรับฟังครับ อย่าลืม446กับ M16 ด้วยครับเลขของเฮียฟันแม่นเพิ่นครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดรายการดีๆจากทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ